เมื่อครูให้นักเรียนช่วยเตรียมงานปัจฉิม อีก1วันจะถึงงานปัจฉิมแล้วครับ ดูเบื้องหลังกันดีกว่าครับว่าพี่ๆป.6 จะต้องทำอะไรกันบ้าง จากเมื่อวานนะครับที่ตัดโฟมเสร็จแล้ววันนี้ก็นำโฟมมาทาสีครับออกแบบแผ่นป้ายฉากถ่ายรูปครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกันแล้วครับขอยืมเสื่อกับพรมที่วัดครับว่าเจ้าอาวาสและพระในวัดไม่อยู่ครับก็เลยขอจากกล้องวงจรปิดแทนครับพอมาถึงโรงเรียนฉากถ่ายรูปฉากแรกก็เริ่มกันแล้วครับฉากที่2ก็กำลังวาดรูปกันอยู่เลยนี่จะให้ทุกคนเขียนความรู้สึกครับแล้วก็มาแปะครับข้อความที่เขียนอยู่นี้นะครับจะทำเป็นซุ้มลอดดูข้อความที่ตากแดดไว้กันดีกว่าครับตอนนี้ก็กำลังแห้งกันแล้วนะครับจะนำตัวอักษรโฟมแบบนี้ครับไปขึ้นป้ายถ่ายรูปครับใช้เข็มหมุดทั้งใช้กาวสองหน้าครับก็ยังไม่อยู่ครับสะบัดแกว่งไปมาลมก็แรงครับผ่านโรงก็เลยออกไอเดียใช้ลวดแทงกันดีกว่าครับหลังจากใช้ลวดครับโอ้โหตัวหนังสืออยู่เป๊ะๆเลยครับเหมือนอยู่ทะเลเลยครับคลื่นสวยมากที่ข้อความของเราบ้างตอนนี้ข้อความก็เสร็จแล้วนะครับไปดูฉากถ่ายรูปฉากที่2กันดีกว่าตอนนี้ก็กำลังลงสีดำแล้วครับภาพที่นักเรียนวาดนะครับใช้แทนความรู้สึกของนักเรียนตลอดระยะเวลาที่อยู่โรงเรียนนี้ฉากถ่ายรูปฉากที่1ของเราข้อความก็ใกล้เต็มแล้วนะครับความรู้สึกของคนทั้งโรงเรียนเลยที่2ของเราก็กำลังลงสีให้เข้มขึ้นไม่นานฉากเราก็เสร็จแล้วนะครับยกโดยผู้หญิงเหมือนเดิมผู้ชายห้องเราถนัดจับผ้ามากกว่าครับยกเสร็จแล้วก็มาเล็งกันครับว่ามันโอเคหรือเปล่านี่คือ prop ถ่ายรูปนะครับฉากแรกของเราครับตอนนี้ก็นำลูกโป่งมาติดแล้วครับที่2ของเราก็กำลังจะขึ้นข้อความครับจากนั้นผมก็พานักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งครับมาช้อปปิ้งตลอดระยะเวลา2วันมานี้นักเรียนช่วยกันเตรียมงานหนักมากๆเลยครับน้ำอัดลมก็มาหมูกระทะก็มาครับนี่ครับให้นักเรียนช็อปเองเลยได้อยากกินอะไรผมบอกนักเรียนว่าเต็มที่ไปเลยครับวันนี้คุณครูไม่ได้จ่ายครับมีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงนักเรียนครับไปซื้อกลับมาที่โรงเรียนครับทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ่ายรูปของเราทั้งสองฉากป้ายบนเวทีแม้แต่ความสะอาดรอบๆหอประชุมของเราอย่างก็เรียบร้อยพร้อมเปิดงานพรุ่งนี้แล้วครับที่อร่อยวันนี้ครับขอบคุณบริษัทอลันช็อปสปอร์ตดีไซน์ครับหมูกระทะนักเรียนในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับบริษัทนี้เขารับผลิตเสื้อขั้นต่ำ5ตัวออกแบบฟรีด้วยนะครับจากกินเสร็จนักเรียนก็มาย่อยบนเวทีครับซ้อมเพื่อให้งานพรุ่งนี้ออกมาดูดีที่สุดครับเองก็อยากให้นักเรียนมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ไปตลอดชีวิตครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับพรุ่งนี้จะถึงงานปัจฉิมของโรงเรียนเราแล้วครับ